สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เลิกทำสองสิ่งนี้เพื่อนๆจะมีโอกาส สร้างรายได้ได้แน่นอนค่ะ อันดับแรก เลิกอาย อันดับที่สองเลิกผัดวันประกันพรุ่ง เลิกอายเนี่ยในเชื่อค่ะทุกการเริ่มต้นเนี่ย มันลำบากมันยากกว่าที่เราจะเลิกอายเนาะ ไนท์เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนน่ะ ไม่ค่อยกล้าพูดไม่กล้าไม่ค่อยกล้าออกกล้องอะไรแบบนี้หรอกเนาะ แต่พอเรา ทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำทุกวัน ความอายมันก็หายไปเองค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเพราะ คุณไม่ใช่คนแรกที่มาทำคลิปนี้เพื่อนๆทำกันทั้งนั้นทุกคนก็ต้องมีความอายความจากการเริ่มต้นทั้งนั้นแหละค่ะ ดังนั้น อายตัดทิ้งไปเลยค่ะความอายตัดทิ้งไปเลย ครั้งแรกอาจจะอายครั้งสอง อายนิดๆครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้า เอออายชินชินแล้วอายอายทำไมทีนี้ทำบ่อยๆทำซ้ำๆความอายมันก็หายไปเองโดยอัตโนมัตินะคะเนี่ย ทีนี้กลายเป็นความชอบแล้วทีนี้ชอบพูดคนเดียวชอบพูดกับกล้องชอบพูดกับเรียวชอบพูดพูดกับเพื่อนๆเชื่อไหนเพราะไหนเคยเป็นมาก่อนนะคะเลิกอายค่ะ อันดับสองเลิก เลิกผัดวันประกันพรุ่งอุ้ยเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้อุ้ยเดี๋ยวค่อยทำมะรืนนี้อุ้ยเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า เลิกค่ะเลิกทำวันนี้เลยค่ะทำวันนี้เลยค่ะทำวันนี้ถึงพรุ่งนี้มันจะไม่สำเร็จแต่ เมื่อเราได้เริ่มต้นแล้วเนี่ย ความสำเร็จ มันก็เกิดขึ้น ถึงมันจะช้าหรือมันจะเร็วความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นถ้าเราเริ่มต้นแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นเนี่ย เราไม่เห็นหรอกค่ะความสำเร็จใช่ไหมเพื่อนว่าจริงไหม อืมดังนั้นเลิกผลัดวันประกันพรุ่งค่ะนึกจะทำก็ทำเลยทำไปตอนนี้เริ่มต้น วันนี้มันก็ไม่สายใช่ไหม ถ้าเรามาดูโอ้เรามาเรามากลับไปคิดอีกทีถ้าถ้าโอ้ รู้นี้เราเริ่มตั้งนานแล้วเห็นไหมเนี่ย อย่าอย่าใช้ความคิดว่าเราพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่าดังนั้น เพื่อนๆคะ เลิกอาย แล้วก็เลิกผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ หันมาทำเรียวกันเยอะแยะใช่ไหมดังนั้นเพื่อนๆคะ เพื่อนๆน่ะไม่ได้ตัวคนเดียวค่ะที่ ออกกล้องทำตลกเฮฮาอะไรแบบนั้นไม่ต้องอายเลิกอายค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ